แมปอะไรต่อดี
จริงๆ แล้วหนูเป็นยักษ์ยักษ์ไม่มีเพรช
ยักษ์ไม่มีเพชร โอ้ my god โอ้ my god อย่าผวนนะ
เวลาเศร้าอย่าขับรถนะ เพราะมันมีแต่ที่ปัดน้ำฝนไม่มีที่ปัดน้ำตา
ทำไมอ่ะ โอ้โห แถวแล้วว่าคนดู ผมจะเอาไปทำผมจะเอาไปลงทุนนะ เอาไปลงทุนอะไรดี
ก็เรื่องของเมืองดิจะบอกทำไมกรูไม่ได้อยากรู้
อ้าวนั่นไง อืมอืม
ไม่ได้ถาม
แม่ง ก็จะบอก
ทรวย
อืม ไงอ่ะ <laughs> ครับ
พี่ครับคนไซห้าสิบหกจะเต้นเก่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องรู้ได้ยังไงอ่ะ
งั้นเต้นโชว์หน่อยครับจะได้รู้ว่าไซห้าสิบหก
ได้เลยครับ เออ
ได้ข่าวว่าคนบ้าออกจากโรงพยาบาลเขาบอกว่าใส่เสื้อสีน้ำเงินมัดจุกแม่ชื่อเก่ง
เออไม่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 น่าใช่ผมนะครับ ไม่น่าใช่ผมนะ เพราะว่าผมไม่ได้มัดจุกไง เห็นปะไม่มีจุกนะ